ต่อย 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 ตรงหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เรียบร้อย
หนึ่งดอก
เรียบร้อย
ต่อย
โดนเรียบ
สี่มัดนี่ ไม่สี่มัดตรงๆหนึ่งสองสามสี่อย่าไปแบบอย่างนี้ สี่มัดหนึ่งสองสามสี่ซ้ายไปซ้ายกลับขวาไป ปึ๊บกลับทำสี่มัดมา จังหวะดีๆไม่ต้องรีบดีจังหวะนี้ได้เอาหนึ่งสองสามสี่ต่อย ต่อย ถอย หายนี่ นี่เย็บ เย็บ
โดนตลอด
เย็บแล้วกลับเลยปึ้งกลับมาปึ้งกลับมานี่เลยไม่ใช่เย็บปึ๊กหยุดอย่างนี้ปึ๊กหยุดอย่างนี้ ปึ๊กกลับ เย็บ กลับต่อย ต่อย ตรงต่อย ต่อย สี่มัด ต่อย
เต็มเต็ม
หนึ่งสอง ต่อย ถอยไป
โอ้โดนเลย
เย็บ เย็บ
กลับไปแข้งบวมนะ
ต่อย นี่ก็เดินไปฉาบข้างฉาบข้างฉาบสืบนิดนึงเดินเข้ามา เดินเข้ามาตรงฉากปุ๊บ เดินเข้ามาตรงเลยเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยฉากปุ๊บอย่างเงี้ยไหม สืบสืบไปสี่ห้าองศาเนี่ยปุ๊บ แล้วหมุนเท้าหลังปุ๊บ
โอ้เร็วเว้ย
สืบไปปุ๊บหมุนปุ๊บ
โดนชื่อ
อ่ะแล้วก็เข้าไปเนี่ยแล้วเขาเดินมาตรงเนี่ยตบปุ๊บอ่า พอเดินไปสืบปุ๊บ หนึ่งสอง อันนี้สืบสืบสืบไปหนึ่งสองแล้วเขาเดินเข้าไปตรงๆเนี่ยปุ๊บสืบปุ๊บ จิ้ม จิ้ม บล็อกอันนี้บล็อก อ่าบล็อกนี้นั่นบล็อก นี่ หนึ่งสอง สี่มา อ่า
โอ้เร็วเว้ย
เย็บ เย็บสอง เอามาเย็บสองมีจังหวะบึ้งเย็บสองบึ้งบึ้ง บึ้งไม่ใช่ เย็บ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 อย่างนี้ได้เป็นการแค่ลบลบคนให้นะ เนี่ยได้แต่ปึ๊บปึ๊บเย็บเย็บเอาให้ถูกต้อง
เต็ม
เย็บ อ่าต่อย ต่อย หนึ่งสอง ลองฮุกนี่ฮุก ฮุก ฮุกอย่ากว้างเกินนะฮุก
โอ้โห
โอ้อย่ากว้างเลยให้ ปึ้งเก็บทาง
นั่นไง
โป๊ะ เอาปิดนิดนึงไหล โป๊ะมือนี้บล็อก โป๊ะ สันหมัดตรงข้องตรงอย่าอย่าไปข้องงออย่างนี้
ออกนอกบ้านเลยนะ
มันเป็นอย่างนี้ โป้ง
ขี้โกง หนึ่ง ไง
ฮุกชุบฮุกชุบการเริ่มออกออกออกจากการนี่ออกจากการฮุก ฮุกฮุก บิดมา ขาเลยบิดอัพ ฮุก ยกไหล่ขึ้นมา ปุ้ง ปุ้งก้าวลงไปสืบสืบไปยืนเนี่ยยืนตั้งมือไว้ ยืนปุ๊บ ฮุก ยืน ฮุกนะ ฮุกกลับมาการเลยเริ่มเริ่มออกออกจากการยืนปุ๊บยืนกันยืน อันนี้เนี่ยออกออกจากการ ไม่ใช่ว่า มาง้างมาอย่างนี้เลยยืนยืนเนี่ยพลิกนิดเดียว โป๊ะกลับมา ยืนพลิกโป๊ะอ่ะลองดูเอ๊บ พลิกอย่าไปย่อย่อย่อ โป๊ะพลิกอ่ะ ฮุกชุบฮุกฮุกฮุกชุบกลับไปการเลยฮุกชุบการเลยฮุกฮุกการเลยฮุกฮุกการเลยกระตุกไหล่ใช้ไหล่กระตุกโป๊ะ ป้อง ฮุก ฮุกชุบอ่าฮุกชุบอ่า ฮุก กำมันแน่นสันหมัด ฮุกชุบนี่ นี่ฮุกชุบ ฮุกชุบต่อย ต่อยตรง ตรง ขานิดนึงอ่ะกลับต่อย ต่อย นี่ หนึ่งสอง ฮุกชุบฮุกชุบ
ปุ๊กมึงยังเหินอยู่หน่อยอ่ะ
ฮุก ชุบฮุก
เออ
ฮุก ฮุก ต่อย อ่า อ่ะยี่สิบชุดพักเลย หนึ่งสองยี่สิบชุดยืนดีๆนี่ผักเท่ากันนี่ออกน้ำหนักมาเท่ากันหนึ่งสองสาม อ่ะตรงอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้า สองสามสี่ห้า เก้ายี่สิบ